งบประมาณดำเนินงาน สองหมื่น บาท รวมทั้งสิ้น สิบเก้า โครงการ เป็นเงินงบประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน หกร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ สอง นโยบายโครงด้านโครงสร้างพื้นฐาน ประกอบด้วย โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติก คอนกรีต บริเวณศาลาเจติยาลักษณ์ ถึงบ้านนางอลิสาวะเง่าเง่าเทวาลักษ์พิทักษ์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ งบประมาณดำเนินงาน สี่หมื่นสี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาท สอง โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต บริเวณหน้าวัดต้นไคร้หมู่ที่ ห้า ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ งบประมาณดำเนินงาน สามแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท สาม โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต บริเวณบ้านนางรัตติกร อมรรัตนกุล ถึงบ้านนายวิจิตรทองคำ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ งบประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท สี่ โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณข้างวัดบ้านใน ด้านทิศใต้หมู่ที่ สิบสอง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ งบประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อย บาท ห้า โครงการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณบ้านนางอลิสาเง่า